ปมรักนางเอกปุ๊มนตรี ปมรักนางเอกปุ๊มนตรีคนเกลียดทั้งประเทศ หายไป1ปี ล่าสุดปุ๊มนตรีคนเกลียดทั้งประเทศหายไป1ปี ซ่อนตัวเลี้ยงหลานหนีหญิงสาวทั้งชีวิต ปุ๊มนตรีเจนอักษรเล่าตั้งแต่เส้นทางก่อนเข้าวงการทั้งที่เป็นคนขี้อายแบบสุดๆ พร้อมเผยถึงความรักกับภรรยาคู่ชีวิต 40 กว่าปี แถมงานนี้อาปุ๊ยังยอมรับว่าเป็นคุณปู่ที่หลงหลาน ไม่ว่าคุณปุ๊เล่นเรื่องไหนที่รู้ว่าดังคือโดนด่าเยอะ จะมีคนที่ดูแล้วรักตัวละครนี้ แต่พอดูไปก็จะมีคนเกลียดว่าเป็นคนแก่ไม่ฟังเสียงใคร ขี้โมโหดื้อความคิดตัวเองเป็นใหญ่คนก็พร้อมใจกันมาด่า สำเนียงอีสานจนคนอินอาปุ๊อย่าไปบอกใครนะว่าไม่ใช่คนอีสานเลยเกิดที่นครปฐม คุณพ่อเป็นคนกรุงเทพเป็นข้าราชการแต่ย้ายไปทั่วเลย มีโอกาสได้ย้ายไปอุดรมันอวนอยู่ในหัว เพราะเพื่อนพูดหมดซ้ายขวามันได้ยินแต่ไม่ได้พูดเป็นลูกข้าราชการย้ายบ่อยมาก ยังไม่ทันได้พูดก็ย้ายแล้วมันได้ยินตั้งแต่เด็กๆ ทำงานมา 40 กว่าปีไม่เคยสายอาปุ๊ไม่เคยสายแม้แต่ครั้งเดียว ในความขี้อายมีความเกรงใจอยู่ในนั้นด้วยเกรงใจทุกคนที่ทำงานร่วมกับเรา ถ้าเราไปสายเป็นภาระคนโน้นคนนี้เราทำไม่ได้เลย เราได้รับการสอนมาอย่างนั้นด้วยเล่นละครเวที ใครมาสายแม้แต่นาทีก็ไม่ได้ ความขี้อายทำให้ทั้งชีวิตมีแฟนคนเดียวอาปุ๊ใช่ครับ เป็นเพื่อนกันมาตอนมหาวิทยาลัย ไม่ได้เก่งกาจจะไปจีบใครเรียนด้วยกัน ก็ชอบเขา เขาน่ารักพูดคุยกันรู้เรื่องทุกเรื่อง พูดภาษาเดียวกันหมด ไม่เคยจีบเลยรวบรวมความกล้าครั้งเดียวในชีวิต กับความกลุ่มหน่อยๆ โทรไปหาเขาบอกว่า ชอบนะ พอพูดออกมาได้ก็วางหูไป ตอนนั้นเขาไม่ได้ตอบอะไร ไม่กล้าเจอหน้าเขาเลยนี้ตลอดเลย จนเขาต้องมาคุยเองว่า ตกลงยังไง ก็เขินๆกันทั้งคู่ หลังจากนั้นก็คุยกัน เป็นแฟนกันโดยไม่รู้ตัว ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด พอเรียนจบเปลี่ยนอาชีพเกือบเลิกกัน อาปุเขาไปเป็นอาจารย์ เราก็เป็นอาจารย์ เขาสอบแอร์โฮสเตสติดด้วยความที่เราสมถะ เป็นอาจารย์มันดีแล้ว เราก็เริ่มคิดว่าเขาจะต้องไปพบคนมากหน้าหลายตา หวงไม่มั่นใจในตนเอง คิดไปใหญ่เลย ความเห็นไม่ตรงกัน ท้ายที่สุดมันก็ต้องทำใจ มันอยู่ที่ความเชื่อใจ สุดท้ายทำไมถึงยอมให้ไปเป็นแอร์โฮสเตส อาปุน่าจะเป็นทางที่ดีกว่าสำหรับตัวเขา และมันเป็นสิ่งที่เขารัก จะทำเราก็ยอม แรกๆกลัวมาก กลัวไปต่างๆนานากลัวว่าเขาจะไปเจอใคร ไม่ทะเลาะกันแต่ความเห็นไม่ตรงกัน ครั้งแรกเลย มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาเลยยอม แอบชอบนางเอกบ้างไหมอาปุมีหนังเรื่องหนึ่งต้องวาดรูปนางเอกคนหนึ่งวาด 3-4 วันแล้วรักไปเลย แต่ไม่มีอะไรเกินเลย พอรู้สึกรักเราใจหายถึงตาตุ่ม หลังจากนั้นพอต้องดูรูปแล้ววาด เราจะไม่ดูหน้าเขาเลย เขาก็ไม่รู้จนบัดนี้ มีผู้หญิงอีก2คนที่รักมากอาปุหลานครับ เป็นคุณปู่คือที่สุดแล้ว อยากได้ลูกสาวมาตั้งนานแล้วไม่ได้ ปู่ติดหลาน เรารักเขา